สำนักเฉินหยุน สาวกจากข้างนอกยีเฉินวันนี้เพราะจุดดานเทียนของเจ้าถูกทำลาย ตั้งแต่นี้ไปเจ้าจะไม่ได้รับการฝึกวิทยายุทธจากเราอีก ดังนั้นเจ้าถูกไล่ออกจากสำนักเฉินหยางและเจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาในภูเขาสำสำนักเฉินหยางอีกตลอดชีวิตอย่าแม้แต่จะคิดกลับมา แต่แต่ข้าทำไปเพราะสำนักเราแล้วอย่างนี้ หุบปาก เจ้ามันแค่ขยะเปียกเรามันทิ้งกล้าได้ยังไงมาหาข้ออ้างอยู่ที่นี่ต่อข้า ข้าทำเพื่อสำนักเรามากมายแล้วนี่มันสมควรแล้วเหรอที่ท่านจะทำกับข้าแบบนี้ ใครอยู่ตรงนั้นเนี่ย อย่ากังวลไปเด็กดีแล้วก็ส่งมอบยาอายุวัฒนะมาซะ ฝันไปเถอะ เฮ้ยมันหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ย มันเคลื่อนไหวที่เร็วมาก ฉันเสร็จมันแน่ โอ้ ฝ่ามือของมันไร้ขาดอะไรอย่างนี้เราเทียบไม่ติดเลย แต่มันก็ทำได้แค่ความเสียหายภายนอก ยังแต่ที่ไม่ทะลุไป ที่อวัยวะภายในของเรา บ้าจริงมันสามารถฆ่าเราได้ครั้งเดียวแต่มันทำเหมือนกับเราเป็นของเล่นของมันฆ่าเวลาสินะไอ้เวรเอ้ย ตายซะ ดับเชื่องโง่ เงาเสียจริง เจ้าควรจะฆ่าตัวตายซะจะได้ไม่ทรมาน <laughs> ฝ่ามือทะลวงทำลายจุดด่านเทียน ช่างน่าอับอายจริง เขาทำเหมือนกับฉันเป็นของเล่นแถมยังจุดด่านเทียนของเราถูกทำลายอีก เขาจะมาขโมยยาอายุวัฒนะจากเรางั้นเหรอ ไปแล้วนะไอ้หนู พวกเราได้รักษาเจ้าและเจ้าจะหายในสามวันนั้นคงเป็นเวลาที่ดีที่ให้เจ้าได้ทำใจ ท่านผู้เฒ่าหวูข้าหยีเฉินเติบโตที่นี่ตั้งแต่ข้ายังเป็นเด็ก แต่การไล่ข้าออกไปท่านช่างไร้หัวใจจริงๆ จากนี้ไปข้าหยีเฉินตั้งแต่นี้ข้าไม่ใช่คนของสำนักเฉินหยางอีกต่อไป
วันนี้ก็จะกลายเป็นอดีตไป แต่วันพรุ่งนี้ล่ะ
ศิษย์พี่หยีเขาช่วยเราไว้เสมอเลยดิทำไมเราไม่ไปส่งเขาเลยเหรอ
ไปส่งนะไปทำอะไรกัน ตอนนี้พวกเราพวกเราก็เป็นนักฝึก ตอนนี้เหมือนกันแล้ว แล้วตอนนี้มันเป็นยังไงอ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าดูสิใครเอ่ย
สำนักเฉินหยางเสากวาง
เอออะไรนี่มันเจ้าของสำนักพี่หยีไม่ใช่เหรอ?